สวัสดีครับกับบ่าวนิลลงพุงครับเนาะวันนี้มีช้างครับช้างน้อยเขามาบ้านนะครับเนาะ
ถุงไหม 3 ถุง 5
ขอให้โชคให้หมานเด้อ
ครับมือมันมาได้เด้อ
เดี๋ยว3 ถุง 50เลยเอาอีก10 บาทถุงหนึ่ง
สวัสดีนะพี่ทิศ
ข้ามไปเล็กหน่อยพ่อแล้วครับ
เอาสามถุง
นะครับ
ไงมา
เลยโศกใหญ่เด้อ
ย้ำเลยได้หมดเป็นอย่างดอกมันเป็นต่างหน่อย
สามถุง
อ้าวนี่อีกถุงหนึ่งเอออันนี้ 40 บาทเดียวละให้มา40
นะครับสร้างใหญ่เข้าบ้านนะครับสร้างหน่อย
บาทเดียว
อันดับเป้าไอ้ในขวด
เอาสปอนเซอร์นะ
หน่อยบ่าวนิลลงพุงนะครับ
แม่เบิ้ล
สปอนเซอร์น้ำขวดหนึ่งครับ
แล้วแม่มาเอาไป สปอนเซอร์ขวดนึงเอาตัว
แม่ออกมาข้างนอกก็ได้อันนั้นแค่ออกมา
เหมือนเหมือน
ยับมาทางนอก
ไอ้แม่ออกมา ออกมาข้างนอกด้วยมันจะได้กว้าง
แม่ก็กลัวอยู่ดิ
งวดนี้โซ่ไงมาเด้อพี่เด้อบุญน้ำคันใหญ่มื้อนี้
จ้า
ครับ
ได้ยังมันเหมือนกันหรอก
นี่อยู่
มันนอก
สร้างหน่อยเข้าบ้านนะครับเนาะนี่ครับบ้านเลขที่เบานี่นะครับโอ้ยจัดเลยครับพี่น้อง
ครับผม
แม่คือว่ามีโชคแก
นี่แหละเลขหมันเลขหมัน
นั่งวนเอาให้แม่
เอาไปต่อไป
โอ้ย
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับสาธุ
ไปเด้อพี่
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับจนหมานครับ
ครับ ไอ้
อยากให้มึงเอาให้
ซื้อช่องจะไหน
บ่าวนิลลงพุงครับ
ฮะ
บ่าวนิลลงพุง ครับกดเข้าไปเลยใน YouTube นะครับ แมนครับแมน ขอบคุณครับโอ้ขอให้ลำลำรวยๆเด้อคนเลี้ยงช้างกันเลย สาธุ <laughs> สร้างเขาบ้านนะครับเนาะสร้างเขาบ้านบ่าวนิลลงพุงนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะนี่ครับ บ้านเลขที่บ่าวนิลลงพุงนะฮะ สร้างน้อยครับสร้างน้อยเขาเป็นโซ่ครับมันมาเด้องวดนี้ สวัสดีครับแค่นี้นะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ